EP สองนะครับ วันที่สองของการปฏิบัติธรรมนะครับ อัปเดตลานธรรมนะครับนะสถานที่ปฏิบัติธรรมนะเป็นวันที่สองของการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมสิบวันนะครับ นี่ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เตรียมตัว สิบแปดนาฬิกาก็มีการไหว้พระสวดมนต์นะครับ แล้วก็บำเพ็ญจิตภาวนานะมีการเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังเทศน์นะพระภิกษุนะครับนี่เกือบร้อยรูปนะครับนะเกือบร้อยรูปนะครับ พระรวมญาติโยมที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนะถือศีลแปดแล้วก็ร้อยกว่านะครับ ประมาณร้อยสามสิบนะครับ ทั้งหมดนี่บริเวณลานธรรมนะครับ มีนะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านหลังก็จะเป็นสถานที่ของนะผู้ถือศีลแปดนะครับ นี่นะครูบาอาจารย์ก็จะอยู่ตามนั้นนะครับ ที่มาไปร่วมปฏิบัติก็จะอยู่ปักกฎปักเต็นท์นะครับ อยู่เนี่ยอยู่ในป่านั้นด้วยนะครับนี่ป่านู่นเต็มป่าเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นญาติโยมผู้ถือศีลนะครับแปดด้านนี้นะครับก็จะมีญาติโยมมาร่วมทำวัดเย็นนะครับ แล้วก็ปฏิบัติธรรมในช่วงภาคเย็นด้วยนะครับญาติโยมที่อยู่ในบ้านนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับตอนนี้ สถานที่เหมาะสมนะครับเป็นป่านะครับ สถานที่เหมาะสมมากนะครับร่มรื่นครับ พระเกือบร้อยรูปนะครับ พระเกือบร้อยนะครับเก้าสิบกว่ารูปนะครับ พระรวมหมดนะครับลานธรรมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครเจอคลิปวิดีโอนี้เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดแต่ติดตามให้ด้วยนะครับ อัปเดตการปฏิบัติธรรมนะครับครูบาอาจารย์ก็อยู่ตามนี้ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ บริเวณ ที่ครูบาอาจารย์อยู่นะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมก็ปักกดปักเต็นท์อยู่ตามนี้นะครับ อ่า ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ นี่ อยู่ตามป่านี่นะครับนี่ ปักกดปักเต็นท์อยู่ตามป่านะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านเสาเล่านะครับ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ป่ายังไม่โตนะครับต้นไม้ยังไม่โตนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังปลูกนะครับ ตัวนี้เป็นป่าไม้ดู่ไม้ยางนานะครับ เนี่ยตรงนี้ นี่ สวนที่เห็นต้นใหญ่ๆนี่ก็จะมีสมมติจะเป็นไม้ดู่นะครับไม้แดงนะครับ ท่านปลูกไว้เป็นสวนปฏิบัติธรรม นะครับ โอเคนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครมาเจอคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อัปเดตการปฏิบัติธรรมวันที่สองนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็มีร้านค้าด้วยครับมาขายสังฆภัณฑ์ นะเครื่องใช้ของพระสงฆ์นะครับ ในงานปฏิบัติธรรม บริเวณวัดกว้างมากนะครับป่า นะครับเหมาะสมมากนะครับ ป่าเต็มเลยนะ เหมาะแก่การปฏิบัตินะครับลมหนาวมากนะครับ ตอนนี้คืออากาศหนาวมากเลยครับอากาศเย็นมากเลยครับ อ่าโอเคนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามให้ด้วยนะครับที่มาเจอคลิปนี้นะครับ